สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องมาคุยกับพี่น้องอสสอสมครับ สำหรับเรื่องที่จะคุยวันนี้ก็คือความคืบหน้า ว่าคู่สมรสของสมาชิกอสมเนี่ยจะสมัครฌกสอสมได้เมื่อไหร่ นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับหมอชาติได้รับคำถามมากมายเลยนะครับจากพี่น้องอสสอสมนะครับมาจาก inbox บ้างมาจากทางไลน์บ้างนะครับถามว่าเมื่อไหร่จะมีการประชุมใหญ่ของฌกสอสม แล้วเมื่อไหร่คู่สมรสจะสมัครได้จะนานไหมกว่าจะสมัครได้นะครับหมอชาติเลยถามท่านผู้จัดการเนี่ยครับท่านผู้จัดการฌกสอสมสอบถามไปได้คำตอบมาดังนี้นะครับพี่น้องครับ สมาคมฌกสอสมนะครับวางแผนไว้จะจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ปกติแล้วต้องเข้าประชุมด้วยตนเองนะครับ และ เป็นไปตามระเบียบด้วย ซึ่งตามที่ตกลงกันไว้ท่านนายกสมาคมบอกว่าจะประชุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ว่าในช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับก็เลยวางแผนไว้ประชุมวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ส่วนกลางนะครับเพราะว่าระเบียบ ไม่ได้ให้มีการประชุมออนไลน์ไม่ได้มีการประชุม conference นะครับให้ประชุมด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประชุมวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับแต่ท่านผู้จัดการก็บอกว่า แต่ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็ ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับก็อาจจะเลื่อนออกไปอีกครับพี่น้องครับ พอเลื่อนออกไปครับก็เลยทำให้ ความคืบหน้า ในการที่ สมาชิกฌกสอสมจะนำคู่สมรสนะครับมาขึ้นทะเบียนนะครับสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมก็เลยทำให้ล่าช้าออกไปอีกนะครับดังนั้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องอดทนอีกนิดนึงนะครับรอดูว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จะประชุมได้หรือไม่ถ้าประชุมใหญ่ได้ก็มีมติในที่ประชุมว่าเอาคู่สมรสของ สมาชิกเรา สมัครฌกสอสมได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าประชุมไม่ได้จะเลื่อนเป็นวันไหนอย่างไรแล้วนะครับเรามาฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้ข่าวมาแล้วผมจะแจ้งนะครับพี่น้องอสสอสมครับอดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับอดทนนะครับเพราะช่วงนี้ โควิดมันระบาดแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วยนะครับนอกจากท่านจะดูแลพี่น้องในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบแล้วนะครับท่านก็ต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วยไม่ติดเชื้อได้ง่ายนะครับรู้วิธีป้องกัน ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไวใช้แอปไทยชนะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับโอกาสมาถึงแล้ววัคซีนตัวไหนมาก็ฉีดเลยครับ แล้วเรารอวันที่จะมาพบกันนะครับมาประชุม ใหญ่สามัญประจำปีนะครับของฌกสอสมครับ พี่น้องอสสอสมครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยแชร์ต่อบอกต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับเพราะหลายท่านถามมาเหลือเกินนะครับท่านที่ทราบข้อมูลแล้วจะได้เข้าใจว่าอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับและอย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ